ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะกลับมาติดตามรายละเอียดของข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันซึ่งวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ค่ะรองนายกประวิตรเปิดมหกรรมแรงงานไทยจากชายแดนใต้สู่ตลาดแรงงานโลกมุสลิมพร้อมติดตามความก้าวหน้าขับเคลื่อนงานตามมติกพต.เน้นประชาชนกินดีอยู่ดีและอยู่ร่วมกันได้ด้วยความรักและสามัคคีวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ กพต.พร้อมด้วยนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง พลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะเดินทางลงพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้าผลการปฏิบัติงาน เมื่อเดินทางมาถึงคณะได้เยี่ยมชมนิทรรศการท้องฟ้าจำลอง โดยมีผู้อำนวยการหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาสงขลาเป็นผู้รายงานความคืบหน้าจากนั้นรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดมหกรรมแรงงานไทยจากจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่ตลาดแรงงานที่เป็นทักษะโลกมุสลิมพร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการการช่วยเหลือแรงงานไทยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และการเตรียมการจัดแรงงานไทยจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปทำงานอย่างประเทศซาอุดีอาระเบียโดยมีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับณศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้สอบต.อำเภอเมืองจังหวัดยะลาสำหรับการดำเนินการและความก้าวหน้าของสถานการณ์แรงงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ปัจจุบันมีประชากรอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปจำนวนกว่า สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คนเป็นผู้อยู่ในกำลังแรงงาน หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหก คน ร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสี่ห้า จำแนกเป็นผู้มีงานทำ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสามสอง ผู้ว่างงาน ห้าหมื่ มื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ร้อยละ สองจุดหกแปด และกำลังแรงงานที่รอฤดูกาลจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสอง คน ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง สอบต.ได้ร่วมกับกระทรวงแรงงานช่วยเหลือด้านอาชีพไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบหก คน ในการจัดส่งแรงงานไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนอกพื้นที่จำนวน สามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คน และสร้างอาชีพทางเลือกให้เข้าร่วมกลุ่มเกษตรกร รวมทั้งวิสาหกิจชุมชน อีกทั้งยังได้ฝึกอบรมทักษะและแนะแนวอาชีพจนสามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานได้กว่า สามพันสองร้อยยี่สิบหก คน ซึ่งกระทรวงแรงงานได้จัดระบบการอำนวยความสะดวกการทำงานในมาเลเซีย พร้อมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์และการปฏิบัติตนตามกฎหมายเกี่ยวกับแรงงานภายหลังเสร็จสิ้นรองนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมการประชาสัมพันธ์และการรับสมัครแรงงานเพื่อเดินทางไปทำงานยังประเทศซาอุดีอาระเบียตามหลักเกณฑ์กรมการจัดหางานและกระทรวงแรงงานกำหนด โดยมีผู้ที่แจ้งความประสงค์ไว้จำนวน หกร้อยห้าสิบห้า คน ซึ่งหลังจากนี้กระทรวงแรงงานจะมีการจัดฝึกอบรมทักษะฝีมือ และสถาบันภาษานานาชาติจังหวัดชายแดนภาคใต้ สนับสนุนการสอนภาษาอาหรับและภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนส่งแรงงานไปทำงานที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย
ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร